EP ที่3คีรีวงศ์ตอนผักกูดนะคะผักกูดก็จัดในพืชประเภทพวกเฟิร์นนะคะซึ่งมีฤทธิ์นะคะในการดับร้อนดับไข้นะคะมีสารเบต้าแคโรทีนนะคะทำให้เส้นเลือดและไขมันนะคะอุดตันลดลงนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถทำเมนูต่างๆไม่ว่าจะยำผักแกงต่างๆนะคะแล้วก็ผักกูดนะคะเขาจะชั่งว่า3กรัมใบตอง1กรัมรวมเป็น4กรัมนั่นเองนะคะเผื่อที่จะค่ายมัดละ5บาทนะคะเผื่อที่จะไปส่งมี พ่อค้าแม่ค้าคนกลางมารับถึงที่เลยนะคะเราไป ค่ายส่งที่ตลาดพืชผลนั่นเองมาดู
ไม่เนี่ยใกล้ บาท ทุกมัน10 บาท
วิธีการมัดผักกูดกันเลยค่ะ
เดี๋ยวแต่ใกล้ต่อเลย10 บาทนี่
บาทเร็วคลิปจะคลิปกันนะ
นั่นนี่
ให้กูใกล้10 บาท
ก็มาใกล้ผู้บริโภคกัน 10 บาท
ก็มัดยาว อ๋อต้องเรียงกันนู่นนะตายเลย
ช่วยเลย
ต้องไปช่วยช่วยนะบอดระวัง
ทำมาโดเบสู้ปะนั้นนี่ลูก ห้าใบปอกขามาให้
ห้าใบปกสวยๆ
อืม
ไว้ข้างนอกใช่
แม่กล้วย
ดับยอด
ไม่ช่วยไว้ข้างในสั้นๆไว้เขาเลัย
ส้นๆตัวหยดบานๆเลย
ตรงกลาง
เขื่อนปืนนะใบไอยอดสั้นนั้นไว้ใน
ไม่หยดได้หยด
สั้นๆไว้บนเลย
แต่ว่า มันสั้นมันมัดไม่อยู่ก็ต้องแอบเอาไว้
แอบไว้อ่า
แต่ยาวๆเนี่ยไว้ข้างนอกได้ตั้งสั้นต้องไอ้เผือนโลมไว้เลย
มันยาวๆลมไหมอ่ะ
ก็ต้องห้ามนู่นนะเลยนู้น
วิธีการจัดเรียงผักกูดนะคะโดยการเอาหยดสั้นนั้นไว้ในแล้วก็หยดยาวนี้จะไว้ข้างๆเนาะล้อมไว้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนั่นเองนะคะก็เล่นสดๆในการทำแล้วก็ห่อกับใบตองนะคะซึ่งแอนก็ถามว่าทำไมต้องห่อกับใบตองหลายชั้นห่อแบบชั้นเดียวไม่ได้เขาว่าไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาลูกค้าจับเลยมันจะไม่นักมือลูกค้าจะไม่เอานะคะเขาก็เลยให้ห่อใบตองแบบให้มันหนาๆนั่นเองนะคะ
บ้านมาแถวไหม
บ้าน
รู้มาให้ลงไปกล้ารู้ใช่
บ้านเอาใจไปบ้านไปเที่ยวแล้ว
พูดเรียบร้อย
เอาปลาคูดนะ ผักกูดนะ แน่แบบนี้อร่อย
นั่นแหละสวยนั่นร้อยหยดนั่นแหละ
แบบนี้อร่อยเดี๋ยวก่อน งามกัน
ใช่ ทำเลย
นั่น
ทำมาเลย
มันติด
ติดอันนั้น
เหมือนแม่ก็มันแกทำติดแกไม่หยุดดิ
ใช่เลยจะตั้งมันอะไรจะได้ตั้งไม่ตั้งถ้าเขาไม่ได้ตั้งเดี๋ยวตั้งมาเลย
อืมไหลสวยจริงนะ ตึงตัดกับมีด มัดกี่รอบอะรอบเดียวค่ะ สองรอบมัดยาวเลย อ่าเดี๋ยว
ได้ผักกูดมาเป็นมัดอันนี้แล้วนะคะก็เอาผักกูดเนี่ยไปแช่น้ำนะคะป้องกันการเหี่ยวนะคะ แล้วก็พอเอาไปแช่น้ำแล้วนะคะก็จะเอาผ้าเนี่ย ผ้าขนหนูนะคะคลุมไว้นะคะป้องกันไม่ให้ผักกูดเหี่ยวนั่นเองนะคะแล้วก็รอส่งตลาด
ก
พืชผลนะคะ
็
ลองทำผักกูดแล่นะคะว่าสามารถมัดผักกูดได้สวยงามเหมือนกับแม่ๆชาวบ้านคีรีวงศ์ไม้นะคะซึ่งเกิดมาก็ไม่เคยทำผักกูดแบบนี้มาก่อนนะคะก็รู้สึกว่าสนุกดีนะคะได้อยู่กับธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นผักกูดที่ว่าเอ็นชอบกินด้วยนะคะซึ่งมีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารสูงนั่นเองนะคะเป็นผักที่ขึ้นตามธรรมชาติอยู่ในตระกูลเฟิร์นนั่นเองนะคะ ค่ะยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานใน EP ถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하.